ความเคลื่อนไหวแบม เจสซี่ โรดริเกซล่าสุด โดยทางแบม เจสซี่ โรดริเกซ ฟรังโก แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ WBC ชาวเม็กซิกัน ได้คู่ซ้อมมีเกรด โดยมีชื่อว่า ฮาซานบอย ดุสมาตอฟ นักชกอุซเบกิสถาน เจ้าของเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิก 2016 รุ่นไลท์ฟลายเวท ที่ปัจจุบันเทิร์นโปรชนะรวด 5 ไฟ เป็นการชนะน็อกทั้งหมดทั้ง 5 ไฟ และได้ครองแชมป์ WBA International รุ่นไลท์ฟลายเวท ปัจจุบันเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 3 รุ่นมินิมัมเวทของ WBA และอันดับที่ 11 รุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC ส่วนเจ้าแหลมศรีสะเกษนั้นก็ได้ออกเดินทางแล้วในคืนวันที่ 14 มิถุนายน โดยจะไปต่อเครื่องที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่น แล้วก็บินไปลงที่เมืองไดลัสสหรัฐอเมริกา ต่อเครื่องจากไดลัสไปเมืองซานอันโตนิโอ สถานที่ชก โดยมวยรายการนี้จะขึ้นสังเวียนกันในวันที่ 25 มิถุนายน ตามเวลาในท้องถิ่นที่เทคพอร์ตอารีนา เมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนี้ ตามเวลาในประเทศไทย สถานีโทรทัศน์ช่อง 32 ยิงสด เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเอง